คุณคิดว่าเจ้านี่จะทำให้เด็กกลัวหรือเปล่า
ทำให้เด็กกลัวเหรอไอ้นี่จะทำให้ผม
ขี้แตกเลยแหละ เฮ้ได้ยินที่เขาเรียกแกไหมล่ะไอ้น่าเกลียด
มันมาอยู่ในกรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่มันเกิด
ไอ้ลูกแง่ติดบ้าน
แล้วกรงนี้มันแข็งแรงพอที่จะขังมันไว้ได้ไหม
เราไม่รู้
ไอ้พวกกรงขังไม่มีความปลอดภัยอ๋อเดี๋ยวหมายความว่ายังไง ถอยไปวันนี้กูจะไม่ยอมเสียเงินจ้างภารโรงให้พวกมึงแดกเล่นอีกคนนึงนะเว้ย เฮ้ยฉันบอกให้ถอยไปไงล่ะเดลต้าชาลีเอ็กโคพวกมึงถอยไปให้หมดเลยบลูมึงด้วย
โอ้คุณช่วยชีวิตผมไว้
เรื่องเล็กนิดเดียวนะเราคนกันเองก็ต้องช่วยกันอยู่แล้วล่ะ
โอเว่นอาหารไดโนเสาร์เราหมดแล้วช่วยไปซื้อที่หน้าปากซอยหน่อยสิ
โอ้ได้สิเพื่อนแล้วมันราคาเท่าไหร่ล่ะ
เราต้องการ10 ถุงถุงละ 27,000
โอ้ 27,000ต่อถุง เงินเดือนมึงเท่าไหร่
ผมจบป.ตรีได้ 15,000
ฮัลโหล ตรวจความปลอดภัยเหรอได้ โอเคเพื่อนเดี๋ยวฉันจะไปตรวจความปลอดภัยกับกรงไดโนเสาร์ตัวใหม่ก่อนนะระหว่างนี้ก็ฝากจ้างภารโรงคนใหม่ให้หน่อยละกัน
เจ็บเล็กเอง
จ้างมาเยอะๆเลย
จากที่ฉันบอกมาทั้งหมดทางเราจึงอยากให้คุณช่วยตรวจสอบโครงสร้าง
โอเว่น
คุณฟังที่ฉันพูดอยู่หรือเปล่า
ไม่ มาริโอ
คุณช่วยตั้งใจกับการประเมินความปลอดภัยหน่อยได้ไหมนี่มันเรื่องคอขาดบาดตายเลยนะ
ปลอดภัยจากอะไร
ไดโนเสาร์ไง
ก็เห็นอยู่ว่ากรงมันปลอดภัยไม่เห็นต้องเรียกกันเลยนี่
คุณอย่ามาล้อเล่นกับฉันนะคุณแทบจะไม่ได้ฟังที่ฉันพูดเลยแถมเราเพิ่งเข้ามาในกรงนี้ก็ได้แค่5 นาที
โอ้ สงสัยในการตัดสินใจของผมเหรอคุณผู้หญิงอยากรู้ไหมล่ะว่าทำไมที่นี่ถึงปลอดภัยจากไดโนเสาร์เพราะในกรงมันไม่มีไดโนเสาร์ไงล่ะ
ลาวลีอินโดมินัสเล็กลงมาจากกรงแล้วรีบหาตำแหน่งที่อยู่ของมันเร็ว
มันยังอยู่ในกรง ตาย
ฮะบอกแล้วกูเก่ง ฮัลโหลนี่โอเว่นพูด
โอเว่นหนีเร็วมันยังอยู่ในกรง
เดี๋ยวหมายความว่าไงว่ามันยังอยู่ในกรงอ้อเฮีย
ดำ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 
เฮ้ยมันยังอยู่ในกรง ฮะไม่ได้แดกกูหรอกไอไดโนเสาร์ เรื่องมันยังไม่จบแค่นี้หรอกเว้ย ยิงตรงนี้ไม่สะดวกเลยช่วยลงต่ำกว่านี้หน่อยได้ไหมครับ โอ้ได้สิ ถ้ารอบนี้พลาดกูกลับบ้านเลยป้าป๋ารู้ว่าป้าป๋าเลี้ยงพวกแกมาดีเพราะฉะนั้นอย่าทำให้ป้าป๋าผิดหวังล่ะ ทุกคนเตรียมพร้อมปล่อยแรปเตอร์ได้ บ๊ายบายเด็กๆบ๊ายบายอีเคร
เดี๋ยวก่อนสิครับคุณโอเว่น ผมเชื่อว่าคุณต้องจับไดโนเสาร์นั้นได้ ถ้ามีอะไรให้เราช่วยได้พวกเราก็จะช่วยครับ
ช่วยได้จริงเหรอ
ได้ทุกอย่างเลยครับ
เด็กๆ
ก็เขาบอกอยากช่วย ไม่ต้องห่วงหรอกนะผมแค่ใช้เด็กๆเป็นเหยื่อล่อเฉยๆพอเจ้าอินโดมินัสเล็กมาผมก็จะจัดการมันด้วยปืนเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงโอ้เชี่ยแรปเตอร์มา เฮ้ยอย่ายุ่งกับเด็กนั่นไม่ใช่ของพวกมึงไม่ต้องห่วงนะผมจัดการพวกมันได้ผมเลี้ยงพวกมันมาตั้งแต่เด็กๆ
จะมีอะไรแย่กว่านี้อีกไหมเนี่ย นำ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 
เอ้ย วันนี้จะไม่มีใครถูกกินอีกแรปเตอร์ลูกพ่อจัดการ
โอเว่นคุณคือฮีโร่ โอเคฉันพูดเร็วเกินไป
เฮ้ย แรปเตอร์ไม่ใช่สัตว์ชนิดเดียวที่กูฝึกนะเว้ย ทำดีมากลูกพ่อ
โอเว่นคุณช่วยสวนสนุกนี้ไว้
ใช่และผมคงทำไม่ได้ถ้าไม่ใช่พ่อลูกๆผู้น่ารักของผมป๋ารักแกนะ
ใช่และทีนี้คุณจะพาพวกมันกลับเข้ากรงยังไงล่ะ
Holy fucking shit, it's a dinosaur, Jesus Christ, what the fuck?